มันเป็นเรื่องเดียวเลยนะที่ในบรรดาทั้งเนี่ยสี่เรื่องที่เราจับมาเนี่ยมันไปได้อะมันกำลังสนุกเลยเว้ย
ครับ
จบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับ โอ เอส ลมมันหมดหรือเปล่า
มันตัดจบ
เอามันตัดจบโอเค โอ เอส ฟายDay ของเราแล้วครับวันนี้พี่โมไปรวบรวมข้อมูลอันนึงมาที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเราเคยทำการ์ตูนตัดจบแล้วก็การ์ตูนตัดจบเนี่ยน่าสนุกตรงที่ว่ามีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งครับที่ตัดจบ
ต้องต้องบอกว่าผลงานเรื่องยาวของอาจารย์แกเนี่ยทุกเรื่องที่ออกมาหลายคนอ่าน
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกเรื่องที่แกเขียนน่ะเหมือนโดนตัดจบ
สนุกด้วยนะโดยส่วนใหญ่
ครับ
นะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าของเรามีลิขสิทธิ์ทุกเรื่องแต่อันนี้แล้วแต่คนว่าบางคนได้อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างนะครับอย่างผมอาจจะมีอยู่เรื่องนึงพูดเป็นประจำเลยในช่อง Online Station เดี๋ยววันนี้ก็จะพูดถึงด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์คนนั้นมีชื่อว่า
Yasuhiro Kano นั่นเอง
เราเรียกว่าอาจารย์ Kano ก็ได้นะครับผมโอเค
คาโน่คาโน่แล้วแต่ละกัน
จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์แกเขียนลงจำด้วยแต่ว่าการจะมาของอาจารย์แกเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกับอาจารย์ทุกท่านก็คือแกก็เริ่มจากการที่เขียนแล้วหลังจากนั้นได้เป็นเรื่องสั้นก่อนใช่ไหม
เป็น one shot ใช่
เป็น one shot ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่จัมป์
ถูกต้อง
ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมันโดนตัดจบจริงๆนะบางเรื่องนี่สั้นมาก
บางเรื่องนี่คือผมไม่รู้หรอกมันโดนตัดจบจริงไหมแต่คืออ่านดูแล้วแบบมันโดนแน่เลยว่ะคิดเอาเองเลยนะว่าแบบโดนแน่เลย
อ่า จากข้อมูลที่พี่ชาโม่รวบรวมมาให้เนี่ยนะครับเอาจริงๆนะครับมีอยู่เรื่องเดียวที่ผมชอบที่สุดและดันไกลที่สุดนั่นก็คือเรื่องที่ผมชอบพูดบ่อยๆนั่นคือ เอ็ม ศูนย์
Mx0
M เอ่อ Mx ศูนย์ ก็ได้จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากแล้วมันน่าจะไปต่อได้แบบ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเห็นเห็นแต่นั่นก็คือไกลที่สุดของแกแล้วคือสิบเล่มแต่นอกนั้นที่เหลือที่เขียนมาแล้วน่าอ่านน่าสนใจหลายๆเรื่องเนี่ยไม่ถึงเลยครับเรื่องที่ใหม่ที่สุดตอนนี้ครับแล้วเราก็อยากจะเอามาคุยกันเหลือเกินนั่นก็คือ
ใช่
Kiss Death Kiss X Death อ่ะเออโอเคนะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้รักพิมพ์เพิ่งได้ลิขสิทธิ์มาแล้วพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้เองไม่กี่เล่มเองพี่โม
ปัจจุบันตอนนี้เหมือนออกมาห้าเล่มลิขสิทธิ์ไทยแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยมีเจ็ดเล่มจบ
นั่นหมายความว่าของไทยเรารออีกแค่สองเล่ม
ใช่
คุณพระช่วยซึ่งเรื่องนี้นะฮะตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบแปด อันนี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องยังไงนะครับพี่โม
เรื่องนี้หลายๆคนอ่านแล้วมันจะให้ความเห็นประมาณว่ามันคือปรสิตอีกรูปแบบหนึ่ง
เอาแต่ไม่บู๊แอคชั่นเหมือนไอ้ปรสิตเดรัจฉานของเราใช่ไหมปรสิตเฉยๆของเรา
อ่าต้องต้องบอกว่ามันยังมีความเป็นแบบ comedy แฝงๆอยู่แต่มันไม่แบบ hardcore เท่าปรสิตอะ
อ่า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 
นึกพอนึกภาพออกไหมฮะปมของมันมันยังมีกันอยู่แต่มีสู้มีแอคชั่นแอคชั่นจริงจัง
อ่า
ความเป็นโชเนนอยู่ก็มี
ครับผม
เออแต่อันเนี้ยเหมือนจะไม่ได้ลงโชเนนจัมป์แต่ไปลงโชเนนจัมป์พลัสแทนอีกหัวหนึ่งของในเครือชูเอชะก็บ้านเราลิขสิทธิ์โดยรักพิมพ์อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจบไปแล้วเจ็ดเล่มแล้วเอาจริงๆคือเท่าที่ผมไปอ่านตอนหลังๆมาเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าในช่วงเล่มที่ห้าซึ่งมันก็เกินครึ่งมาแล้วนะมันยังเหมือนว่ามันยังเจอศัตรูยังแบบไม่ครบเลยอะยังไม่ครบดีเลยอะคืองี้เรื่องอะมันมีเอเลี่ยน
อ่า อืม อ่ะ
ห้าตัวลงหนีหนีแบบเหมือนมันหนีการจับกุมลงมาและไอ้พวกเอเลี่ยนหรือปรสิตพวกเนี้ยมันไปฝังอยู่ในร่างของผู้หญิงห้าคนแล้วทีนี้ไอ้ไอ้คนที่มาตามจับอ่ะมันมาสิงพระเอกแต่พระเอกอ่ะมันกลัวผู้หญิง
เออ อ่า
มันก็เลยแบบ comedy อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันมันปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันอาจจะ spoil นิดนึงคือแบบเวลาเขาแลบลิ้นออกมาคือมันจะมีเป็นหนวดออกมาหน่อยนึง
เออ อ๋อ
เออให้เห็นเออแบบให้รู้ว่ามีตัวนี้อยู่
มันรู้เออเออเออ
แต่ว่าเวลาสู้ก็ค่อนข้างจริงจังอยู่อืมอันนี้คือเรื่องใหม่ล่าสุดของอาจารย์แก
อ่า เฮ้ยรู้สึกว่าอาจารย์ Kano นี่จะเขียนแนวแนวนี้เลยนะ story อ่ะจะเริ่มต้นจากความรักหรือหญิงสาวหนุ่มหนุ่มสาว อะไรประมาณนี้แล้วก็ไปกันต่อ
แนวถนัดแก
เหมือนกับเรื่องนี้ก็ได้ไหนๆก็คุยเรื่องนี้นะครับขออนุญาตเลยก็เอาเรื่อง Mx0 หรือ เอ็ม ซี โร่ ของผมมาเลยก็ได้ เอ็ม ซี โร่ ของผมเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างมากแนวการใช้เวทมนต์ของเขาอ่ะเจ๋ง
มันจะใช้เวทมนต์กับ magic plate อะ
เออเออเออเป็นการ์ด
ไอ้ที่คล้ายๆการ์ด
ใช่ใช่นะครับซึ่งการ์ดจะบ่งบอกพลังของแต่ละคนด้วยว่าอยู่ระดับไหนก็ตีพิมพ์ลงประมาณปี สองพันหก ถึง สองพันแปด
ผมอ่านในบูมก่อนด้วย
แล้วก็แน่นอนนะครับเน็ตเอามารวมทั้งหมดสิบเล่มตอนอ่านเนี่ยน้ำตาจะไหล
ทำไม
จบแล้วเหรอ <laughs> คือเรื่องกำลังมาแล้วทรงกำลังดี
ต้นตอมันคือไอ้พระเอกดันไปเข้าโรงเรียนเวทมนต์แต่ตัวมันอ่ะไม่ได้เป็นคนใช้เวทมนต์ใช่ไหม
อ่าอ่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอ้มันชื่อคาซุมิไอ้คาซุมิอ่ะมันจะตามนางเอกของเรื่องไปนางเอกไอกะเนี่ยบังเอิญว่ามันชอบมันก็เลยจะตามไปด้วยคือเฮ้ยเธอจะไปเข้ามหาลัยไหนเราก็เหมือนจะแอบตามไปอ่ะ
อ่า อยากไปเรียนโรงเรียนเดียวกับเขา
ซึ่งไม่รู้ว่าไอตอนไปสอบอ่ะไอโรงเรียนนั้นอ่ะมันเป็นโรงเรียนเวทมนต์เว้ยแล้วไม่รู้แหละจะพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้แหละโรงเรียนเนี้ยคนที่จะทำข้อสอบผ่านเพื่อเข้ามาได้อ่ะยังไงยังไงจะต้องถูกตรวจเช็คอย่างหนึ่งข้อสอบส่วนใหญ่จะเป็นการตรวจเช็คว่าคุณอ่ะมีเวทมนต์
อ่าประมาณนั้น
อ่ะแต่พระเอกอ่ะมันดันเข้าไปได้เว้ย
มันมันดันไปเจอกับใครนะอาจารย์ที่เป็นพ่อของนางเอก
ผ อซึ่งเป็นพ่อเออแล้วมันทำผิดพูดง่ายๆว่าผิดพลาดทั้งกันทั้งคู่อ่ะสุดท้ายพระเอกเลยเข้าโรงเรียนนี้ไปแล้วนั่นแหละฮะพ่อนางเอกก็กลัวว่าเดี๋ยวความลับจะแตก
อ่ะ
ส่วนพระเอกถ้าโดนจับได้
ก็จะโดนไล่ออก
โดนไล่ออกไม่พอต้องโดน
เออล้างความทรงจำ
ลบลบความทรงจำด้วยนั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนต้องร่วมมือกันปกปิดเพื่อนๆในห้องเรียนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่มีพลังเวทมนต์แล้วนั่นก็เลยทำให้เกิดเพจชนิดพิเศษขึ้นมาบ้างเกิดเรื่องราวตลกตลกสนุกมาก
การด้นสด
ถูกต้องครับหลายๆอย่างรวมกันซึ่งในนั้นน่ะมันกำลังองค์ประกอบครบแล้วเว้ยผมคุยกับพี่โม่เรื่องนี้นอกรอบว่ามันเป็นเรื่องเดียวเลยนะที่ในบรรดาทั้งเนี่ยสี่เรื่องที่เราจับมาเนี่ยมันไปได้อ่ะมันกำลังสนุกเลยเว้ย
ครับ
จบ
นั่นแหละ
อ้าวแล้วยังไงต่อล่ะต้องหามาอ่านนะครับถ้าใครใครหาได้นี่อยากให้หามา
ไม่รู้ว่าจะมีพิมพ์ใหม่ไหมเพราะว่าอ่าอีกเรื่องหนึ่งของอาจารย์แกมีพิมพ์ใหม่เมื่อไม่กี่ปีมาก่อนนี้
นั่นคือ
ก็คือเก๋าโจ๋โก๋พันธุ์สวยก็เรื่องแรกที่เป็นเรื่องยาวของอาจารย์แกเออหกเล่มจบ
เอ้ยพี่นะ อ่า <laughs> เดี๋ยวเรื่องเรื่องแรกมึงมึงห้ามมาใช่ไหมประโยคนี้เพราะเรื่องยาวสุดคือเรื่องกูเรื่อง เอ็มซี
เออว่ะ
โร่
หมายก็หมายถึงที่เขาแบบตีพิมพ์เป็นรายสัปดาห์ไง
หกเล่มจบ อ๋อก่อนหน้าของเราเออโอเคเอาว่ามา
เก๋าโจ๋โก๋พันธุ์สวยนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษ
ครับ
Pretty Face ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยแหละที่ผมอ่านผลงานของอาจารย์แก
ครับ
เป็นเรื่องยาวหลังจากแจ้งเกิดเป็นนักเขียนของทางโชเน็นจัมป์ก็ว่าด้วยเรื่องราวของนักเรียนมัธยมคนหนึ่งที่เป็นแบบพวกนักเลง
ครับ
ต่อยตีเก่งเลยดันประสบอุบัติเหตุ แล้วเกิดแบบผมจำไม่ได้ว่ามันไหม้หรือมันอะไรสักอย่างคือหน้ามันอะดูไม่รู้เรื่องว่าเป็นใครแต่เหมือนแบบอาจารย์หมอที่โหอาจารย์หมอ
อ่า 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 อันนี้
เออไอหมอที่มาเจออะ
เออ
ก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครแต่สภาพมันแบบเกือบจะไปแล้วแต่แบบด้วยความที่หมอนี่มันเก่งแล้วแบบเอ๊ะมีไอ้กระเป๋าตังค์ไอ้พระเอกมันตกอยู่แล้วในกระเป๋าตังค์มีรูปนางเอกที่มันแอบชอบมันเก็บรูปคนที่แอบชอบไว้
อ่า อย่าบอกนะว่าหมอแบบไปทำหน้าศัลยกรรมให้
เออมันก็เลยทำให้หน้าเหมือนไอ้นางเอก อันนี้คือจะบอกว่าเป็นการ์ตูนแรกๆที่เป็นสาวดุ้นนะ
เฮ้ยน่าสนใจแฮะ
นั่นแหละมันก็เลยเกิดเป็นตัวพระเอกที่ยังแบบสติปัญญาความคิดหรือแบบพลังกายอะไรมันก็ยังเป็นแบบผู้ชายคนเดิมอยู่อะ
เออเออ
เพียงแต่หน้ามันถูกศัลยกรรมเป็นให้เหมือนนางเอก
แล้วนะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันไปเจอนางเอกจะเป็นไงวะ
เจอไงไอ้นางเอกอะมันมีพี่สาวฝาแฝดคนหนึ่ง
อ่า
หน้าเหมือนกับมันเดะแล้วหนีออกจากบ้านไปหลายปีก่อนมันก็เลยเข้าใจว่าเป็นพี่มันกลับมา
อ้าว พระเอกก็สวมรอยไปว่า
เออมันก็เลยสวมรอยใช่
โอ้ยอุ้ยฮาอุ้ยถ้าเรื่องนี้เรื่องนี้ฮา
เรื่องนี้ดีเรื่องนี้ดี
ดูทรงก็ดีนะครับเรื่องนี้นะครับ Pretty Face นะครับเก๋าโจ๋โก๋พันสวยเนี่ยลงเน็ตแน่นอนนะครับหกเล่มจบนะครับในปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม
คือทุกเรื่องของอาจารย์แกวาดมาคือแล้วมันดีหมดเลย
มุกแกแก๊กแกมันเจ๋งดีว่ะเออมันก็น่าสนใจดี
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สามของอาจารย์แกในโลกกระจก
ฮาริสึกาวะในแดนกระจกพิเศษในบ้านเรานะครับคนที่ได้ลิขสิทธิ์ไปเป็นบงกฎและบงกฎทำสามเล่มจบ
สามเล่มจบครับเรื่องเฮ้ยจะบอกว่าเรื่องนี้เอาจริงๆพอเรื่องก็เจ๋งขอเรียกนางเอกแล้วกัน
สังงั้น ครับ
มันไปร้านขายของมือสองมันไปซื้อกระจกมาอันนึงกระจกแบบเล็กๆน่ารักก็ตามภาษาผู้หญิงอะแต่ไอ้กระจกเนี้ยมันดันเป็นกระจกวิเศษแล้วมันบังเอิญมาเจอกับพระเอกตอนที่มันกำลังจะโดนเกิดอุบัติเหตุพอดีรถกำลังจะชนแต่ตอนนั้นต่างโลกยังไม่ฮิตมั้งก็ไม่รู้มันเอาเป็นว่าไม่โดนชนแต่พระเอกอะมันกลายเป็นว่ามันถูกกระจกอะดูดเข้าไป
อ่า
มันเลยถูกขังอยู่ในกระจกแล้วมันก็ต้องแบบมีการสลับตัวกันระหว่างว่าแบบเฮ้ยใครจะอยู่ข้างในกระจกใครจะอยู่ข้างนอกกระจกก็เลยกลายเป็นอ่า
อ่า
romantic comedy ไปอีก
หรืออย่างนี้พี่โมถ้าวิเคราะห์ผลงานอาจารย์แกเป็นไปได้ไหมว่าด้วยแนวอ่ะมันไม่ยาวที่พี่โมเล่ามาส่วนใหญ่เนี่ยบทนำเรื่องมันจะเป็นแก๊กเกิดเหตุการณ์เนี้ยสักเหตุการณ์หนึ่งแล้วสองตัวละครเนี้ยจะแก้ปัญหาอะไรยังไงแต่ Mx0 มันเป็นอะไรที่มันไปต่อได้นะ
มันโชเนนมันเกือบเกือบจะไปแตะความเป็นโชเนนเยอะ
แต่ก็ยืดสุดแล้วนะ
สิบเล่ม
เรื่องที่เราแนะนำเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องล่าสุดนะครับที่ตอนนี้ทุกคนน่าจะหาได้ง่ายสุดแล้วเหลืออีกแค่สองเล่มเท่านั้นเอง
อ่ะยังออกไม่ครบ
จักรวาลของอาจารย์แกนี่ถ้าเกิดใครชอบขึ้นมานี่ก็สามารถเอาสี่เรื่องนี้เก็บขึ้นหิ้งได้เลย
ใช่
โอ้น่าสนใจแฮะ
จะบอกว่าทุกเรื่องนี่โอเคหมดนะยกเว้นเรื่องล่าสุดที่ผมยังไม่ได้อ่านเยอะผมอ่านไปนิดเดียว
แต่ดูจากทรงก็น่าสนุก
ใช่ตั้งแต่เรื่องเก๋าโจแกแล้วอะลายเส้นสวยมากคนอื่นว่าไงไม่รู้แต่ผมชอบจริตลายเส้นแก
แล้วถ้าหากพูดเรื่องนี้เราวิเคราะห์กับขำๆที่ตัดจบมันเป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์แกงานเขาอาจจะไม่ได้รับความนิยมจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็โชเน็นก็ตามสไตล์ของแก
ต้องบอกว่าบางเรื่องอ่ะมีเรื่องของความนิยมมาเกี่ยวปกติในโชเน็นจัมป์อ่ะเขาจะมีจัดอันดับทุกสัปดาห์อยู่แล้วแล้วจัดแบบเป็นตอนเลยนะสมมติเรื่องนี้ episode นี้ความนิยมเท่านี้ในสัปดาห์นี้อยู่เท่านี้อันดับที่เท่านี้สมมติสิบสองเรื่องสมมติสัปดาห์นี้ดันไปอยู่ที่สิบมันก็เริ่มไม่ดีแล้วโซนสีแดงเหมือนโซนตกชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่บกโชเน็นจัมป์ค่อนข้างที่จะแบบเข้มเรื่องพวกนี้ถ้ากระแสไม่ดีก็นั่นแหละแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับนักเขียนบางคนด้วยนะ
ครับ
ว่ามีอิทธิพลเหนือบกหรืออะไรหรือเปล่าด้วยผมไม่ได้จะมาฟันธงนะฮะว่าอาจารย์แกโดนกองบกตัดจบทุกเรื่องบางทีอาจจะเป็นที่ตัวอาจารย์แกเองก็ได้หรือเปล่าที่แบบไม่อยากจะวาดเรื่องยาวอ่ะก็อยากจะวาดแค่นี้แต่แน่นอนพอคนอ่านมาอ่านแล้วมันจบแบบ จบแบบเสียดายมันยังมีอะไรให้ไปต่ออีกเยอะหรือแบบบางอย่างมันยังไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าผมจำไม่ผิดอะเรื่อง Mx0 นี่ฝั่งฝรั่งนี่ถึงก็ด่าบกโชเน็นจัมป์แบบสาดเสียเทเสียเลยเออว่าแบบสั่งตัดจบทำไมอะไรประมาณเนี้ย
ผมจำได้ว่าผมหาข้อมูลจะเจอปกหรือการ์ตูน เอ็ม ศูนย์ หรือ Mx0 เนี่ยแบบภาษาอังกฤษเยอะมากเพราะว่ามันได้รับความนิยมเยอะจริงๆ
ใช่ใช่ในต่างฝั่งอเมริกาชอบ
คือเรื่องการไล่เวทหรือการใช้เวทอะ ไอในแบบของคนอื่นอะไม่รู้เป็นยังไงแต่ไอของ Mx0 เนี่ยสนุก mechanic มันดี
แล้วโรงเรียนเวทมนต์มันแบบมันดูดีอ่ะเออพลังที่มันเอาออกมาใช้คือพลังมันเท่ด้วยแล้ว
เออ
mechanic การใช้มันแบบมันเจ๋ง
ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่เพิ่งมาอ่านการ์ตูนหรือว่าใครที่มารู้จักการ์ตูนพวกแนวเวทมนต์ในตอนนี้ไม่รู้จักเรื่องนี้ขอร้องฮะลองไปหากลับมาอ่านให้ได้แต่รู้สึกว่าหลายๆเรื่องในนี้เห็นพี่โม่บอกผมตอนแรกเราจะคุยกันว่าเราจะซื้อดิจิตอลเนอะ
ผมหาไม่เจอ
ทั้งสี่เรื่องนี้เลยปะ
เออ
นี่ถ้าเกิดไม่ได้อ่านเป็นเล่ม
หรือผมหาไม่ละเอียดพอไม่รู้นี่ขอโทษ
อ่ะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันสำหรับวันนี้ของเรานะครับต้องบอกก่อนว่าโลกกำลังจะเชนนะครับเราก็คุยเรื่องนี้กันหลายทีแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยวิเคราะห์หรือเอากลับมาคุยกันแล้วกันก็คือเรื่องของหนังสือการ์ตูนเป็นเล่มกับอีบุ๊กซึ่งตอนนี้เอ่อมันก็มีดราม่าเล็กๆแหละแต่พี่โม่คุยกับผมแล้วบอกว่าเอาไว้ศึกษาพร้อมกันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันผมเชื่อได้เลยว่าคนที่อ่านอยู่ณตอนนี้จะรู้
ว่าการซื้ออีบุ๊กกับการซื้อรูปเล่มตอนนี้คือ
มันมีนัยยะบางอย่าง
ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวเอาไว้เราเอากลับมาคุยกันกันแล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะฮะว่าเฮ้ยสี่เรื่องที่พี่แนะนำมาของอาจารย์เนี่ยโอ้โหชอบหมดเลยหรือได้อ่านทุกเรื่องแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าเป็นยังไงแล้วยังพอหาซื้ออ่านได้ไหมแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าเรื่องประเด็นของการ์ตูนเป็นเล่มกับการ์ตูนที่เป็น physical ถ้าจะให้วิเคราะห์กันจริงๆแล้วมันจะต้องแบบไปไกลกว่านี้เดี๋ยวจะขยี้แซดเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยกันละกันฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เตือนนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เออมีอีกเรื่อง
อะไร
ผลงานของอาจารย์แก่สี่เรื่องเหมือนจะไม่เคยทำเป็นอนิเมะสักเรื่องเลยด้วย
Mx0 ทำปะวะ
จำไม่ได้แหละแต่ผมอยากให้ทำเก๋าโจอ่ะมันโอเคนะซีซั่นหนึ่งจบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถึงถ้าทำก็น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์
อ๋อเสียดาย